สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับอีโอพาแซบนะคะ วันนี้นะคะ จะมาบอกว่าวิธีการทอดปลาดุกนะคะ โดยที่ไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะคะ ทำยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ตัดปลาดุกนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีเลยนะคะ พอดีคำนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ตัดได้เลยค่ะ ตัดไปเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะใส่อะไรกันนะคะ ตัดเลย ตัดไปเลยนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มาผสมแป้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ ผสมแป้งอย่างเดียวนะคะ เราแค่จะเอารสชาติแบบกรอบนะคะ แล้วก็ให้สีปลาดุกสวยนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเราไม่อยากให้น้ำมันกระเด็นนะคะ คลุกไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ คลุกให้เข้ากับเนื้อไปเลยนะคะ เวลาเราทอดจะได้ง่ายๆนะคะ น้ำมันจะไม่กระเด็นนี่เลยค่ะ ใส่ไปเลย เห็นไหมคะว่าน้ำมันร้อนมากๆเลยนะคะ แต่พอเอาปลาลงไปไม่กระเด็นเลยนะคะ ทอดได้แบบสบายๆเลยค่ะ ทอดไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าปลาดุกเรา อุ๊ย สีเหลืองแล้วค่ะ สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้กรอบแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมทำน้ำจิ้มกันด้วยนะคะทุกคน สีสวยมาก ไปค่ะ ไปทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เตรียมต้นหอมผักชีนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะแทนมีดเนาะ ก็จะค่อยๆตัดนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ ทำทานง่ายๆนะคะทุกคน ตัดไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็ส่วนในถ้วยนะคะ ก็จะเตรียมน้ำอุ่นไว้นะคะ คือน้ำต้มสุกนั่นเองนะคะ เตรียมที่จะทำน้ำจิ้มนะคะ นี่เลยค่ะ พริกป่นลงเลยค่ะ ก็ลงตามความเหมาะสมนะคะทุกคน ถ้าชอบเผ็ดเยอะก็ลงเยอะหน่อยนะคะ เพิ่มความแซ่บนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็น้ำมะขามนะคะ ก็หมดขวดพอดีเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลาต่อเลยค่ะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็จะให้ตัดความเค็มหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ต่อด้วยผงนัวนะคะ เอาที่ตามความแซ่บเลยนะคะ ก็อยากแซ่บมากก็ใส่เยอะหน่อย นี่เลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็โรยต้นหอมผักชีนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ลองทำดูนะคะ โอ้ สีสันน่ากินมากเลยนะคะ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ จะทานกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะทุกคน น่าทานมากๆเลยค่ะ ปลาดุกก็สีสวยกำลังดีแล้วกรอบนานด้วยนะคะ ถ้าเราใส่แป้ง นี่เลย เป็นไงบ้างคะทุกคน สีสันน่าทานไหมคะ?